บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปา
โอ้โอปากใต้บ้านเรา โอ้โอปากใต้บ้านเรา
มาตุ้มเติงตุ้มเตอเตอสิวังละบ่ตุ้มเติงตุ้มเตอเตอสิวังละบ่ตุ้มเติง
ขอกราบขอบคุณ
ครับผมนะฮะสวัสดีครับผมพี่อู๊ดนะครับผมนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการด้นสยามนะครับทุกทิศทั่วไทยทุกเพลงคือคุณนะครับวันนี้อยู่กับผมวีเจเบนนะครับผมและก็อยู่กับวีเจพี่อู๊ดเป็นต่อนะครับผมนะฮะวันนี้อยู่ในการพี่อู๊ดทักทายชาวด้นสยามเลยครับผมพี่อู๊ดอย่างเงียบสิครับช่วยกันทำงานครับพี่อู๊ดพี่อู๊ดครับ พี่น้องครับผมอู๊ดเป็นต่อนะครับโอ้โหขอบคุณพี่อู๊ดมากเลยนะครับผมโอ้โหนี้นะฮะวันนี้พี่อู๊ดขยันพิเศษนะครับวันนี้พี่อู๊ดจะมายืนจัดรายการกับเรานะครับผมตลอด3ชั่วโมงเต็มนะฮะตั้งแต่6โมงถึง3ทุ่มพี่อู๊ดจะไม่นั่งนะครับผมนะวันนี้จะยืนนะฮะเป็นเพื่อนผมนะฮะแต่ดูแกยืนแล้วนี่ก็สูงเท่าผมเนาะนะฮะขอบคุณมากนะพี่อู๊ดวันนี้เราก็ตัวสูงเท่ากันแล้วนะครับพี่ นะฮะอ่ะวันนี้นะครับผมอยู่กับผมกับพี่อู๊ดนะฮะเต็มๆกันเลยนะครับผมวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากชาวด้นสยามมากมายนะฮะขออนุญาตพูดถึงเมื่อวานแล้วกันเมื่อวานถ้าใครได้ติดตามชมในช่วงท้ายนะครับคุณหนอนที่น่ารักของใครหลายๆคนนะครับแต่ไม่ค่อยน่ารักสำหรับผมเท่าไหร่นะฮะเมื่อวานเขาเขียนหน้าผมครับนะฮะก็ ถ้าใครถ้าไม่ได้ดูนะฮะก็สามารถย้อนเข้าไปดูได้ใน Facebook ของเรานะครับผมนะฮะก็จะมีเก็บภาพไว้โพสต์ไว้ใน Facebook นะฮะคือเมื่อวานเนี่ยผมก็กลับบ้านนะฮะเสร็จแล้วเนี่ย ก็ขึ้นทางด่วนกลับบ้านนะครับทางด่วนเนี่ยเขาก็จะมีคนเก็บเงินครับผม พอดีเจอด่านแรกนะฮะด่านเก็บเงินแรกเนี่ยนะครับผมก็ค่อนข้างโชคดีครับฝนตกหนักครับนะฮะ ไฟทางไม่ค่อยติดนะครับเขาก็เลยมองไม่เห็นครับผมอันแรกผ่านไปเจอด่านที่2ครับผมโอ้โห รถกระจกลงเท่านั้นนะฮะมองหน้าผมตาไม่กระพริบเลยครับผม ทำหน้าอย่างนี้ใส่ผมอะครับผมโอ้โห เฮ้ยเราก็ไม่รู้จะ ปิดกระจกก็ไม่ได้นะฮะจะหัวเราะตัวเองก็ขำไม่ออกนะครับผมแหมใจจริงๆนี่อยากจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปกับพี่เขาแล้วนะฮะกะว่าจะเอามาแบ่งปันนะครับอยากให้เห็นสีหน้าถึงพี่ที่เก็บเงินที่ ทางด่วนนะครับผมนะฮะเขายิ้มเยาะผมมากเลยนะฮะขอบคุณคุณหนอนมากนะครับผมที่สร้างความสุขให้ผมนะฮะเวลากลับบ้านนะฮะแหมแต่เมื่อวานเสียดายนะฮะฝนตกหนักนะครับผมรวมถึงนะฮะมีรถตามมาข้างหลังด้วยเตาะไฟไล่แล้วนะฮะก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปกับพี่คนเก็บเงินนะฮะไม่งั้นก็คงจะได้มีรูปขำๆกันได้ดูนะฮะวันนี้นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะพรุ่งนี้มีบอลใช่ไหม ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมตกลงกับคุณหนอนกันแล้วกันนะฮะเผื่อวันพฤหัสเราจะได้เห็นศิลปะบนหน้าเธอบ้างนะฮะแต่วันนี้อยู่กับผมกับพี่อุ้ยไปก่อนแล้วกันนะฮะ วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวดีๆนะฮะรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าไปเที่ยวมากๆเลยนะฮะและที่ขาดไม่ได้นั่นคือเพลงเพราะๆนั่นเองแต่ว่าชาวด้นสยามเราอย่าลืมนะครับ เรามีนัดกันนะฮะใครที่มีความสามารถพิเศษนะครับผมไม่ว่าดีดสีตีเป่าร้องรำทำเพลงนะครับอย่าเก็บความสามารถของคุณไว้คนเดียวนะฮะแบ่งปันกันมาที่นี่ที่รายการด้นสยามนะครับคุณอาจจะเป็นหนึ่งท่านนะครับผมที่มาอยู่ข้างๆผมตรงนี้ข้างๆพี่อู๊ดมาโชว์ความสามารถของคุณนะฮะให้ชาวประเทศไทยเนี่ยได้รู้ได้เห็นกันนะครับผมส่งมาที่ที่อยู่ของเราเลยนะครับสำหรับซีดีนะครับด้านล่างนี้นะครับบริษัทใจบุญจำกัดนะครับผมนะฮะ478นะครับนาคนิวาส46 ลาดพร้าวกทมนะครับ10230นะครับผมรอคุณอยู่อย่ารอช้านะครับและวันนี้เรามีหนึ่งคลิปที่ส่งเข้ามากันด้วยนะฮะเห็นว่าวันนี้เนี่ยพี่เขาโชว์ความสามารถพิเศษในการเล่นกีตาร์ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม นะฮะเขาส่งกันมาให้ทาง Facebook ของเรานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าวันนี้ชาวด้นสยามของเราเขามีความสามารถมากขนาดไหนนะฮะอีกหนึ่งช่องทางนะครับ www.facebook.com/thaithaichannel นะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผม คนที่เป็นเพื่อนกับเรานะครับผมนะ follow กันในเพจนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,300 คนแล้วนะฮะในเพจเราก็มีเรื่องราวดีๆครับผมไม่ว่าจะเป็นประวัติเกร็ดความรู้นะฮะที่มาข่าวอัปเดตของวงการลูกทุ่งนะครับเรามีนำมาเสนอให้กับชาวด้นสยามทุกท่านชาวไทยๆทุกท่านเลยนะฮะทั้งสองทุกรายการของเราเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นไทยไทยขับนะฮะ ราชดำเนินนะครับผมนะฮะมีเรื่องราวอัปเดตตลอดดีๆนะฮะสามารถ follow ติดตามกันได้นะครับที่ www.facebook.com/thaithaichannel นะฮะวันนี้นะครับผมใครอยากจะขอเพลงมาส่งข้อความมาให้กำลังใจผมแล้วก็พี่อู๊ดนะครับผมส่งมาได้นะครับที่ T1 ตามด้วยข้อความ 4827783 นะครับ 029354483 029354983 นะครับวันนี้มาพูดคุยกันหน่อยนะฮะ วันนี้เดี๋ยวผมไปให้มีเพลงให้ฟังก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันนะครับ
ช่วงดนสยามสี่ทิศ
มั่นใจมากเลยพี่ยืนอ้าปากอย่างนี้เนี่ยฮะโอ้โหแปรงฟันล่าสุดเนี่ยปีไหนฮะพี่ อ่ะกลับมาแล้วเหรอครับผมโอ้โห นะฮะขออภัยด้วยนะครับขออภัยแทนคุณลุงของผมด้วยนะครับผมนะฮะแกไม่ค่อยมีมารยาทนะครับเวลาอ้าปากไม่ค่อยปิดปากนะครับผมนะฮะก็มองข้ามแกนะครับผมมาอยู่กับผมแล้วกันนะครับวันนี้นะครับผมมีหนึ่งสถานที่นะครับผมที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจังหวัดกรุงเทพนะครับผมที่จังหวัดลพบุรีนั่นเองนะครับผมตอนนี้เขากำลังจะมีงานจัด เขากำลังจะมีการจัดงานกันขึ้นนะครับผมแต่ว่าจะเป็นงานอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามชมแล้วกันนะครับผมไปชมพร้อมกันเลยครับผม นี่เลยนะครับผมแข่งเรือยาวประเพณีนะฮะชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นเทศกาลของดีอำเภอบ้านหมี่และกิ่งกาดชาติลพบุรีนะครับผมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับสำนักงานลพบุรีขอเชิญทุกท่านเที่ยวงานแข่งเรือยาวประเพณีนะฮะชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเทศกาลของดีอำเภอบ้านหมี่และกิ่งกาดชาติลพบุรีระหว่างวันที่ 11 ที่ผ่านมานะฮะจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะครับผมณบริเวณสวนสาธารณะริมคลองชลประทานบ้านกล้วยพบกับสินค้าโอท็อปเครื่องเรือนเฟอร์นิเจอร์และอื่นๆอีกมากมายนะฮะนายสุรชัยศรีพลอยนะครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีกล่าวว่าอำเภอบ้านหมี่กำหนดจัดงานการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเทศกาลของดีบ้านหมี่ประจำปี 2557 ขึ้นนะฮะเพื่อฟื้นฟูอนุรักษ์และส่งเสริมประเพณีแข่งเรือยาวนะฮะซึ่งเป็นกีฬาพื้นบ้านเป็นมรดกและวัฒนธรรมแห่งสายน้ำที่มีวิถีชีวิตอันดีงามในส่วนของการแข่งขันเรือยาวประเพณีนะครับเป็นการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือเป็นสนามที่ 8 ในการแข่งขันเรือยาวชิงแชมป์ประเทศไทยนะฮะกำหนดให้มีการแข่งขันในวันที่ 19 ถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะครับโดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 5 ประเภทด้วยกันนะครับคือประเภทไม่เกิน 55 ฝีพายนะเยอะมากนะฮะจำนวนนะครับกประเภทไม่เกิน55 ฝีพายขอประเภทไม่เกิน 40 ฝีพายนะฮะแล้วก็มีประเภทไม่เกิน 30 ฝีพายนะฮะแล้วก็มี ประเภท กนะฮะไม่เกิน 30 ฝีพายแล้วก็ขอนะฮะซึ่งโดยรับความอนุเคราะห์จากพระครูประพัฒน์ธรรมทินนะครับเจ้าอาวาสวัดพุน้อยในการจัดการแข่งขันเรือยาวครั้งนี้สำหรับกิจกรรมเทศกาลของดีบ้านหมี่นะฮะก็มีขึ้นอย่างที่บอกกันไปนะฮะวันที่ 11 ถึง 20 กรกฎาคมนะครับโดยในวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการประกวดคู่สมรสไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะฮะแล้วก็วันที่ 14 กรกฎาคมนะครับเมื่อวันนี้เป็นการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะฮะและนอกเหนือจากนี้นะฮะยังมีการแสดงแสงสีเสียงวัฒนธรรมวิถีความเป็นมาของชาวอำเภอบ้านหมี่และการอนุรักษ์การแต่งกายโดยผ้าทอพื้นเมืองการออกร้านโอท็อปนะครับจากทุกตำบลในอำเภอบ้านหมี่ร้านมัจฉากาชาดนะครับของกิ่งกาชาดอำเภอบ้านหมี่และอื่นๆอีกมากมายเลยนะฮะโอ้เป็นงานที่น่าสนใจมากนะครับเขาก็จะแข่งกันจริงๆนะฮะคือวันที่ 19 และวันที่ 20 นะฮะแต่ว่าวันที่มันผ่านมาเนี่ยก็มีการจัดงานขึ้นละนะฮะก็มีกิจกรรมมากมายนะฮะซึ่งตอนนี้เขาก็คงมีกิจกรรมเยอะแยะเลยเยอะแยะไม่หมดเลยนะฮะสามารถเดินทางไปร่วมงานได้ผมเชื่อว่าก็คงจะมีของกินของดีของอร่อยนะฮะมีอะไรที่น่าดูชมมากมายงานนี้พลาดไม่ได้นะครับผมใครสนใจนะฮะผมมีหมายเลขโทรศัพท์นะครับผมสามารถโทรไปสอบถามติดต่อได้เลยนะครับที่ การท่องเที่ยวของประเทศไทยสำนักงานลพบุรีนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 036 770 096 ถึง 7 นะครับผมหมายเลขนี้เลยนะฮะใครจะเดินทางไปก็สามารถสอบถามข้อมูลเขาได้ว่าเดินทางยังไงจอดรถที่ไหนนะครับผมหรือว่าการจัดงานเนี่ยอยู่ตรงบริเวณไหนนะครับจะได้ไม่หลงทางกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับประเพณีแข่งเรือยาวที่น่าจะรักษาเอาไว้นะฮะเป็นกีฬาที่น่าสนใจมากจริงๆนะฮะสนุกสนานนะผมว่ากีฬาประเภทนี้เคยไปดูเวลาแข่งไหมเขาก็จะมีการพากย์ ที่น่าสนใจจริงๆคือคนพากย์เนี่ยครับพากย์เก่งมากนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเขาไปฝึกมาจากไหนเนาะเขาแทบจะไม่หายใจทางผิวหนังอะเวลาพูดอะเนาะเก่งมากจริงๆนะครับผมก็อย่าลืมไปงานนี้นะครับผมประเพณีแข่งเรือยาวที่จังหวัดลพบุรีนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าผมพาไปเที่ยวแล้วกันนะครับช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีนะครับผมราชบุรีนั่นเองนะฮะเขามีอะไรราชบุรีนะครับเดี๋ยวต้องติดตามชมช่วงหน้า
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงด้นสยามสี่ทิศ
เอาละครับผมกลับมาสู่รายการด้นสยามนะครับผมยังอยู่กับผมนะครับผม VJ เบนแล้วก็ VJ พี่อู๊ดนะครับผมนะฮะ วันนี้พี่อู๊ดแต่งหน้ามาเต็มนะครับผมนะฮะดูหน้ากันหน่อยไหมฮะดูหน้ากันหน่อย นะฮะวันนี้ proud to present กันมากครับผม ยิ้มจนเหงือกแห้งแล้วนะฮะโอ้โหนี่แกก็ยิ้มอยู่มาได้ประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับผมเก่งจริงพี่อู๊ดวันนี้นะฮะทำดีทำงี้ต่อไปนะครับผมกลับสู่เรื่องของเราดีกว่าครับผมนะฮะก็อย่างที่บอกกันไปนะครับ AEC ใกล้เปิดแล้วปีหน้านะฮะและกิจกรรมดีๆก็จะเกิดขึ้นนะครับผมนั่นคือกิจกรรม thaithai on Tour นั่นเองนะครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมเกิดขึ้นในวันที่ 6-8 6-9 สิงหาคมนี้นะฮะโอ้โหน่าไปจริงๆนะฮะพลาดไม่ได้นะฮะเพราะว่าการเดินทางไปครั้งนี้เนี่ยนะฮะมีพี่ฝนธนสุนทรเดินทางไปด้วยอ่ะแต่ก่อนนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงกิจกรรมนี้กันเรามาดูสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีๆของประเทศพม่าเขาบ้างดีกว่านะครับเป็นที่ไหนไปชมกันครับ วันนี้นะฮะเรามีอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ผมเลือกมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ อยู่ในทริปครั้งนี้ด้วยนะฮะนั่นคือวัดพระบารมีหรือว่าวัดบารมีนั่นเองนะครับเป็นวัดเก็บพระเกศาของพระพุทธเจ้าครับที่เชื่อว่ายังมีชีวิตอยู่จริงนะครับนะฮะเป็นวัดเดียวในประเทศพม่าที่เก็บรักษาพระเกศานะครับพระเกศานี่คือเส้นผม นะฮะ ของพระพุทธเจ้านะครับผมหรือว่าชาวพม่าเรียกติดปากว่าพระเจ้าโคตมะนะฮะเมื่อสวดมนต์เสร็จพิธีพระคุณเจ้าก็จะเปิดฝาโกศใส่พระเกศาหรือเส้นผมที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเส้นผมหรือพระเกศาก็จะดิ้นไปมานะฮะยกตัวสูงขึ้นแค่ไม่กี่เสี้ยวกี่วินาทีนะฮะเขาเรียกว่ามหัศจรรย์มากๆนะฮะด้วยองค์พระเกศาธาตุนี้นะฮะเมื่อนำมาวางบนมือ จะสามารถเคลื่อนไหวได้อีกนะฮะอีกทั้งวัดบารมีเนี่ยนะฮะได้ชื่อว่าเป็นที่เก็บองค์พระบรมสารีริกธาตุไว้มากที่สุดด้วยไม่ว่าจะเป็นของพระโมคคัลลาพระสารีบุตรและองค์พระอรหันต์ต่างๆนะครับสักการะพระเกศาธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่3ในกัปนี้พร้อมชมความอัศจรรย์ของพระเกศาธาตุนี้ด้วยพุทธานุภาพทรงขยับพระองค์ไปมาได้ทั้งในน้ำและบนบกนะฮะ แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์พระธาตุใหญ่ที่สุดในพม่า ธรรมสัญจรต่างแดนครั้งนี้นะฮะโอ้โหน่าสนใจจริงๆนะครับผมเดินทางไปหลากหลายสถานที่เลย นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมอยากเดินทางไปมากเลยนะฮะดูเป็นนี่เป็นภาพ ที่เก็บบันทึกมานะภาพของเกศาพระพุทธเจ้านะฮะ นี่น่าจะเป็นในน้ำใช่ไหมฮะเมื่อกี้มันอยู่ในถ้วยป่ะผมมองไม่ชัด นี่ก็เป็นอาจารย์หม่อมครั้งนี้จะเดินทางนำทริปพาพวกเราไปแสวงบุญกันนะครับผมโอ้โห สุดยอดจริงนะใครได้เดิน ทางไปทริปนี้เนี่ยเรียกได้ว่าได้มหาบุญเลยนะฮะกิจกรรมครั้งนี้ธรรมะสัญจรต่างแดนนะครับผมกับกิจกรรม thaithai on Tour ครั้งนี้โอ้โหแล้วก็ถือว่าเป็น เรียกได้ว่าเป็นโชคดีนะฮะของชาวด้นสยามนะชาว thaithai ทุกคนนะฮะที่ชมรายการกันอยู่นะครับผมเพราะว่าคุณเองนะฮะก็มีสิทธิ์นะครับผมที่จะเป็นผู้โชคดีเดินทางไปกับเราในครั้งนี้นะฮะง่ายๆไม่มีอะไรลำบากเลยคุ้มค่ามากๆจริงๆนะฮะ มาร่วมสนุกกันนะครับผมเพียงแค่โหลดเพลงไปเก็บไว้อยู่ในเครื่องของคุณครับผมไปดูกันนะครับผมว่าทำยังไงไปกันเลยครับ นี่เลยนะฮะครั้งนี้ โอ้โหง่ายๆครับผมกดดอกจัน 494299 โหลดเพลงที่คุณชื่นชอบมาเก็บไว้ในโทรศัพท์นะครับผมได้ทั้งเพลงได้ทั้งโชคเลยนะฮะกับกิจกรรม thaithai on Tour นะครับผมโหลดศิลปินนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้าวงคาราบาวน้าหมูพงเทพกระดลชำนาญนะครับพี่ฝนธนสุนทรน้องหลิวอรดานะครับดวงตาคงทองนะครับแล้วก็ศิลปินอื่นๆอีกมากมายเลยนะฮะดอกจัน 494299 นะครับผมได้ทั้งเพลงได้ทั้งโชคแบบนี้ได้ทั้งเพลงมาเก็บไว้ในมือถือด้วยรวมถึงนะฮะยังมีสิทธิ์ที่จะลุ้นไปที่เที่ยวที่ประเทศ ไปทำบุญนะฮะท่องเที่ยวแบบทำบุญที่ประเทศพม่าร่วมกับ พี่ฝนธนสุนทรนะฮะโอ้โหเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งในครั้งนี้นะฮะ ซึ่งเธอบอกว่าเธอจะดูแลอย่างดีครั้งนี้อย่างที่บอกกันไปนะฮะจะมาร้องเพลงให้ฟังข้างๆหูกันเลยให้มีความสุข โอ้โห เสียงเธอก็หวานอยู่แล้วนะเธอก็สวยอย่างนี้นะใครเดินทางไปทำบุญกับพี่ฝนนี่ถือว่าโชคดีมากประกาศผลโชคดีนะครับวันที่31กรกฎาคมนี้ใช่ไหมฮะวันที่1สิงหาคมนี้นะฮะเราจะประกาศผลผู้โชคดีหมดเขตในการโหลดเพลงคือวันที่31กรกฎาคมนะครับยังไงก็โหลดเข้ามาเยอะๆนะครับผมนะฮะผมอยากให้คุณทุกคนนะครับผมเป็นผู้โชคดีที่ได้เดินทางไปร่วมทำบุญที่ประเทศพม่านะครับร่วมกับพี่ฝนธนสุนทรนะครับนะฮะยังไงห้ามพลาดเด็ดขาดกับกิจกรรมนี้นะครับผมขอให้คุณเป็นผู้โชคดีนะครับนะฮะ ช่วงหน้านะครับผมเดี๋ยวกลับมาอยู่กับเบนกันต่อนะครับผมแล้วก็ เขาเรียกอะไรดี อู๊ดเฉยได้ไหมวันนี้เขามีจ่าเฉยแล้วนี่เราเป็นอู๊ดเฉยอู๊ดแช่อะไรอย่างงี้ได้ไหมฮะ นะฮะวันนี้เราอยู่กับเรา2คนกันต่อแล้วกันนะฮะเรามี3เพลงให้ฟังนะครับสวมเขาครับแพรวจิรวรรณนะครับฝืนใจหน่อยได้ไหมนะครับไผ่พงศธรแล้วก็แต่ก่อนความคิดถึงโกไข่ในสน3เพลงครับสักครู่เจอกัน
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงด้นสยามสี่ทิศ
กลับมาสู่รายการด้นสยามนะครับผมยังอยู่กับเบนและพี่อู๊ดกันต่อนะครับผมนะฮะโอ้โหกี่เดือนแล้วเนี่ยพี่ ไก่คลอดหรือยังครับ จะเอาลูกคนที่2ผู้ชายผู้หญิงครับ โอเคครับไปดูคอนเสิร์ตดีกว่าครับผมนะฮะคอนเสิร์ตดีๆที่เกิดขึ้นทั่วประเทศไทยนะครับนะฮะไปดูกันเลยนะครับผมเมื่อวานผ่านไปแล้ว1คอนเสิร์ตนะครับที่ตะวันแดงสาดแสงเดือนครับ ตอนนี้นะฮะน่าจะเป็นที่ตะวันแดงสาดแสงเดือนมหาชนสุรินทร์นะครับผมนะฮะก็จะมีคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นนะครับก็เป็นคอนเสิร์ตของพี่ปูแบ็คเฮดและก็พี่กบแท็กซี่นะครับ16 กรกฎาคมนะครับ ห้ามพลาดเลยนะสองคนนี้ผมว่าน่าจะสนุกแน่ๆนะฮะวันพรุ่งนี้หวยออกด้วยนี่โอ้โหไปฉลองกันที่นี่เลยนะ อ่ะเดือนสิงหาคมครับตะวันแดงสาดแสงเดือนมหาชนเชียงใหม่นะฮะคาราบาวเต็มวงนะครับ วงนะก็เป็นวงอีกวงหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะผมเชื่อว่าชาวเหนือรอคอยนะฮะ18ครับผมวงนานาก็จะขึ้นไปที่ตะวันแดงสาดแสงเดือนมหาชนเชียงรายนะครับผมนะฮะ แหม ช่างดีจริงๆนะพรุ่งนี้ลอตเตอรี่ออกแล้วเห็นวันนี้ดูข่าวหรือว่าแว่วมาว่านะเขาจะทำเป็น ลอตเตอรี่ออนไลน์แล้วนะเห็นเขาว่านะ นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันต้องอัปเดตข่าวสารกันนะฮะก็นี่เป็นตารางคอนเสิร์ตอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ก็เป็น Facebook ของตะวันแดงแต่สาขาต่างๆนะฮะเข้าไปกดไลค์อัปเดตข้อมูลข่าวสารได้นะฮะมีโปรโมชั่นดีๆนะฮะแล้วก็บริการดีๆรอคุณอยู่ที่ตะวันแดงสาดแสงเดือนนะครับ ใครสนใจร่วมธุรกิจนะฮะกับทางตะวันแดงสาดแสงเดือนนะครับหมายเลขแฟรนไชส์นะครับโตไปด้วยกันกับตะวันแดงสาดแสงเดือนครับ นะฮะโอ้โหช่วงนี้นะครับเดี๋ยววันนี้มาดู SMS ดีกว่านะครับว่าวันนี้มีใครทักทายเรามาบ้างนะฮะวันนี้เริ่มต้นด้วยข้อความนี้เลยนะฮะ คุณเบนซ์โคราชนะครับผมสวัสดีครับพี่เบนนะฮะวันนี้จัดรายการคนเดียวเหงาไหมครับขอเพลงอะไรเอ่ยเมื่อกี้ไม่ได้หักคาไว้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวดูให้นะครับผมสวัสดีด้วยนะครับคุณเบนนะฮะทักทายพี่เบนค่ะวันนี้พี่เบนหล่อที่สุดเลยพี่อยู่คนเดียวอีน้องแก้วน้องแก้วครับผมนี่ใคร นี่ใครฮะนี่ใครฮะ พี่อู๊ดเป็นต่อพูดอย่างนี้เขาน้อยใจนะฮะเพียงแต่ว่าเขาไม่สามารถแสดงออกทางสีหน้าได้นะครับเพราะว่าหน้าเขาอารมณ์เดียวตอนนี้ นะฮะพูดอย่างนี้พี่อู๊ดโกรธไหมฮะพี่อู๊ดแสดงสีหน้าหน่อยฮะพี่อู๊ดแสดงอารมณ์หน่อยครับ เหมือนเดิมนะฮะโอเคครับไม่เป็นไรผ่านครับผ่านนะฮะ ทักทายน้องเบนจ้ะนะฮะอ๋อขอเพลงหมาบ่มีสิทธิ์นะครับผมจากคุณนกแก้วขอเพลงตัวเองไม่เปิดให้ครับนะฮะต่อด้วยนะฮะทักทาย น้องเบนจ้ะวันนี้จัดคนเดียวสู้ๆนะจ๊ะขอบคุณครับป้าแดงนะครับ สวัสดีครับพี่เบนขอน้ำเพลงน้ำตาทองคำจากพี่ของพี่ฝนนะครับจากเด็กแนวอ่ะ เดี๋ยวดูให้นั้นเด็กแนวนะฮะขอเพลงอย่านะเดี๋ยวยอมให้พี่เบนค่ะน้องมุกนะครับผมขอบคุณน้องนุกมากน้องมุกมากน้องมุกน่ารักมากนะฮะน้องเกดน้องเกดน้องเกดพี่อยู่กับพี่อู๊ดไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับนะ สวัสดีครับพี่อู๊ดพี่เบนอยากจะถามไม่เมื่อยบ้างเหรอครับพี่อู๊ด ครับผมนี่คือคำตอบของพี่อู๊ดนะครับ สวัสดีรายการแฟนๆรายการทุกคนนะครับขอเพลงความคิดถึงฝากใครมาไม่ได้นะฮะวันนี้ยามพบค่ำพร้อมทีมงานไทยๆทุกคนนะครับผมนะฮะ ขอเพลงสวนทางของวงเก้งหน่อยค่ะขอเพลงนางฟ้าหรือยาพิษหน่อยครับอยากฟังตั้งนานแล้วนะฮะเดี๋ยวดูให้ฉันพร้อมจะเสี่ยงนะครับขอของพี่ทรายมานะครับทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับจัดให้หน่อยเนาะสอนสินชัยผัวเก่าขอฟังหน่อยครับ MV โดนใจมาก ชอบอะไรฮะนางเอกหรือพระเอกครับเนี่ย MV โดนใจเนี่ย นั่นเลยนะตาล อย่ายุ่ง คอยจะกินใช่ไหมฮะใช่ไหมตอนเริ่มเนาะ วันละดอกวันละดอกครับผมชื่อเพลงโดนใจมากเลยขอฟังหน่อยนะฮะ ทักทายแฟนๆรายการด้นสยามนะครับขอเพลงพี่ต่ายอรไทยหน่อยนะครับดูให้นะฮะ ขอเพลงก้านตองนะครับผมมอบให้เพื่อนร่วมเดินทางด้วยขอเพลงเจ็บจุงเบยมานะฮะมันเจ็บจี๊ดโดนใจผมมากเลยนะครับ นี่ขอเพลงกันมาเยอะมากนะฮะ สวัสดีครับพี่เบนยังอยากอยู่นะครับผมรู้แล้วครับนะฮะโอเค ขอเพลงจันทาหน่อยจ้านะฮะโอ้โหไม่ได้ฟังเพลงนี้นานนะพี่หมูแหม่มนะซิงเกิลใหม่เขาออกมาละนะฮะขอเพลงเมียไม่มีด้วยนะครับผมขอเพลงมั่นใจนะว่ายังโสดของพี่แช่มนะครับน้องแหนมนะครับน้องนินิวนะครับ นะฮะมีคุณนัทส่งมาบอกว่าขอเพลงบอกพร้อมแต่บอกแพ้นะครับผมโอ้เยอะมากวันนี้เยอะจริงๆนะฮะ โอ้โหอ่ะขึ้นด้านบนบ้างดีกว่านะฮะลองดูด้านบนบ้างว่ามีอะไรบ้างในวันนี้นะฮะ ดอกไม้ในป่าช้าครับผมอัมพวรแหวนเพชรนะครับผมจากน้องอาร์มน้องอาร์มสวัสดีด้วยนะครับผม DN นะครับผมสวัสดีด้วยนะครับเป็นไงบ้างสบายดีไหมนะฮะเมื่อวานก็คงจะเห็นการกระบาลพี่แล้วนะครับผมนะฮะขอบคุณน้องอาร์มมากนะครับผมที่กรุณานะครับผมให้หน้าผากพี่มีรอยงดงามนะครับผมน่ารักจริงน้องอาร์ม นะฮะขอเพลงหน้าที่สำรองครับผมนะฮะขอ น้องเบนขอเพลงหน้าที่สำรองหน่อยครับเปิดแล้วนะฮะขอเพลงผัวเก่าครับผมเลิกเมาแล้วนะครับผมแต่ไม่ได้ลงชื่อมานะครับผมว่าเป็นใครนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะพูดให้นะครับผมเผื่อคุณตาลจะได้กลับไปหาคุณนะครับผมนะใช่ไหมนางเอกมีชื่อตาลเนาะนะขอเพลงฝันที่ต้องเป็นจริงครับผมจากคุณจำปีคุณจำปีฝากเพลงให้ป้าพรให้คุณระหนอนให้พี่หญิงให้คุณอุ๋ยให้คุณสมหวังนะครับอ้าววันนี้ วันเกิดคุณพี่จำปีด้วยนะฮะโอ้โห ขอ ขออนุญาตนะครับผมพี่จำปีนะฮะขออวยพรนะครับผมขอให้พี่จำปีนะมีความสุขมากๆนะครับผมคิดสิ่งใดก็สมหวังในปรารถนานะครับผมนะแข็งแรงนะครับผมไม่มีโรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาก้ำกายนะครับผมคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับพรุ่งนี้ซื้อเลขอะไรขอให้ถูกนะครับผมทั้งทุกเลขเลยนะครับผมที่ซื้อมานะครับแล้วก็ถูกเขาเรียกอะไรนะ ฉบับใช่ไหมเขาเรียกเลขฉบับใช่ไหม เลขชุดด้วยนะครับขอให้เลขถูกชุดใหญ่ด้วยนะครับผมรวยล้นฟ้าเลยนะครับผมและนะฮะขอให้เพลงน้องไทยอยู่ติดชาร์ตเราไปตลอดอีก10 ปี 20 ปีเลยนะครับผมสุขสันต์วันเกิดครับพี่จำปีนะครับผมก็มีคุณแอดมินนินจานะครับก็ บอกสุขสันต์วันเกิดพี่จำปีเนาะนะฮะแล้วก็มีขอเพลงแบบสมุจุงเบยมานะฮะของแอดมินนินจาขอมาป้าสมหวังขอเพลงฝันที่ต้องเป็นจริงนะครับนะฮะก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะ วันนี้อย่างที่บอกกันไปนะครับผมว่าเรามีชาวไทยๆชาวด้นสยามเนี่ยนะครับ ไม่ได้เก็บความสามารถของเขาไว้คนเดียวละวันนี้เขานำมาแบ่งปันนะฮะให้กับชาวด้นสยามและก็ชาวประเทศไทยได้ชมกันในวันนี้นะครับผม เป็นคลิปของใคร เขามีหน้าตาเป็นอย่างไรเขาจะมาแสดงอะไรเราไปชมพร้อมกันไหมครับไปกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่ๆรายการด้นสยามนะครับ ทางช่องทู358 แล้วก็ช่อง 62 นะครับ ผมชื่อหนึ่งแสงตะวันนะครับพอดีผมเห็นพี่เบนกับพี่อู๊ดเนี่ยบอกว่าใครที่มีความสามารถร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีนะครับ ให้ส่งคลิปไปที่ Facebook ของ thaithai วันนี้ผมจะมาร้องเพลงของพี่ไผ่พงศธรนะครับ ชื่อเพลงว่าทบ2ลุยอีสานนะครับ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆกับทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ต้องจากบ้านมา ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหารหนุ่มทบสองลูกอีสานมาประจำการชายแดนมาเล บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพาให้ว้าเว ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเลแขวนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืน บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจรอยู่ตอนนี้ ลมดึกโชยมา วิววี คงหลับฝันดีกันตลอดคืน หนุ่มทหารเกณฑ์ออกราดตระเวนเสียจนเดิกดื่นขึ้นเงาดาวตกเสียงนกกลางคืนแว่วซ้อนเสียงปืนจากชายเขา ไกล ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สวายาวีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา
โอ้ คุณหนึ่งแสงตะวันนะครับผมนะฮะวันนี้เขามาพร้อมกับการเล่นบรรเลงดนตรีเครื่องสายกีตาร์เป็นไงฮะความสามารถไม่ธรรมดาเลยนะฮะเขาบรรเลงกีตาร์ได้ เรียกไม่ธรรมดามีของนะครับคนนี้มีของนะครับผมนะวันนี้เขามาในเพลงทบ2ลูกอีสานนะครับผมมา cover เพลงของพี่ไผ่พงศธรใหม่นะฮะเป็นไงฮะชาวด้นสยามชอบไหมครับผมถ้าชอบเขาสามารถมาคอมเมนต์ใน Facebook ได้นะครับผมเชียร์เขาบอกว่าอุ๊ยชอบพี่หนึ่งแสงตะวันจังเลยนะฮะอยากให้เขามาเล่นสดๆในรายการที่ตรงนี้ที่ด้นสยามนะครับผมสามารถเชียร์เข้ามาได้นะครับผมชื่นชมเข้ามาได้เลยทาง Facebook ของเรานะครับผมนะฮะถ้าคนเชียร์เยอะเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำเขามาสู่รายการเรานะครับผมนะฮะที่ www.facebook.com/thaithaichannel นะครับผมนะ ถ้าผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากเจอกันเหมือนกันนะเห็นว่าแกเนี่ยไปเล่นละครด้วยนะฮะแกเล่นละครมีไปรับเชิญด้วยคนนี้นะฮะโอ้โหอยากสัมภาษณ์และเจอตัวเป็นๆแกนะครับอ่ะเชียร์กันหน่อยแล้วกันนะครับผมที่ Facebook นะครับเชียร์เข้ามาเยอะๆนะครับผม นะใครมีความสามารถดีๆแบบนี้นะฮะก็สามารถแบ่งปันกันได้นะฮะอย่าเก็บไว้คนเดียวเลยนะครับผมนะเพราะความสามารถของคุณนะฮะอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณก็ได้นะครับส่งกันมาที่ Facebook ของเรารวมถึงที่บริษัทของเราด้วยนะถ้าไม่สามารถอัดเป็นคลิปสั้นๆได้นะครับผมนะฮะเรารอคุณอยู่นะครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาอยู่ผมกันต่อแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ผมมี3เพลงให้ฟังนะครับผมเริ่มต้นด้วยเพลงอบเชยครับโชห่วยคนสวยใจดำครับผมนะฮะเพลง ดีดวงบ็อกเซอร์นะครับและอีกหนึ่งเพลงนะครับไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิมนะครับผมนก บันนังสตาร์นะครับผม3เพลงครับ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงสยามฮอตคนดูฮิต
เอาละครับผมนะฮะเดินทางมาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมโอ้โหใกล้จะ3 ทุ่มแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะชาวด้นสยามทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามชมกันมานะฮะตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มแบบนี้นะครับโอ้โหนะฮะขอขอบคุณทุก SMS ทุกข้อความทุกสายโทรศัพท์นะครับทุกข้อความทาง Facebook ด้วยนะฮะที่ส่งมาให้กำลังใจกันนะครับถามไถ่กันนะครับผมว่าเอ๊ะตกลงว่าวันนี้นะครับผมตาอู๊ดเนี่ยนะฮะเราจะ แบ่งค่าตัวใช่ไหมครับผมพี่อู๊ดจะให้ผมครึ่งหนึ่งเนาะนะฮะไม่ทำอะไรยืนอ้าปากชูนิ้วอย่างเดียวเลยนะครับผมนะพบกับรายการด้นสยามได้ใหม่นะครับก็ในวันพรุ่งนี้นะฮะเวลาเดิม 6 โมงเย็นแบบนี้จนถึง 3 ทุ่มนะครับผมนะฮะโอ้โหเราก็มีเรื่องราวดีๆนะครับพรุ่งนี้ก็เตรียมมาฝากชาวด้นสยามกันต้องติดตามชมแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรนะครับผมรวมถึงนะฮะอย่าลืมนะครับผม กับกิจกรรมthaithai on Tour นะครับผมครั้งนี้นะฮะเราอยากให้คุณเดินทางไปกับเราด้วยนะครับผมนะฮะอยากให้คุณเป็นหนึ่งนะฮะที่เดินทางไปร่วมทำบุญด้วยที่ประเทศพม่านะครับผมนะฮะโอ้โห ครั้งนี้พี่ฝนธนสุนทรเดินทางไปกับเราด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะดอกจัน 494299 นะครับผม มีเพลงเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือแล้วยังมีสิทธิ์ลุ้นที่จะไปประเทศพม่านะฮะไปแสวงบุญกันด้วยในครั้งนี้นะครับยังไงโหลดเก็บไว้เลยนะครับผมเพลงเพราะๆจากศิลปินดีๆนะครับผมโอเคนะฮะคืนนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมานะครับวันนี้สยามฮอตคนดูฮิตนะครับผมวันนี้ก็วันเกิดของคุณจำปีเนาะนะฮะผมขอมอบหนึ่งเพลงนะครับผมสุขสันต์วันเกิดแด่คุณจำปีด้วยครับผม นะฮะยังไงมีความสุขมากๆหน่อยนะครับผมพี่อู๊ดจะพูดอะไรหน่อยไหมครับ
Birthday ครับ
ขอบคุณครับพี่อู๊ดนะครับผมนะฮะ ลาไปด้วยเพลงนี้แล้วกันนะครับผมแบบเสมอจุงเบยไทยวัชรินทร์ครับผมสวัสดีครับ